เก่งเจาะเลยผมกว้างได้อยู่แล้ว100 200
โอ้โห น้องช้างสนุกใหญ่เลยค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นานๆจะได้เจอแบบนี้ทีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะ2แบบ2ลาย อันนี้แบบที่1นะคะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้ แม่แอนพามาชมนะคะ น้องช้างเขาจะทำอะไรกันนะคะ มีหลายเชือกเลยนะคะ วันนี้เขาจะมาทำอะไรไม่รู้นะคะ เราต้องตามไป
ไปครับ ไปยังอ่ะ
นี่นะคะ พออูดโอ้โหเป็นยูทูบเบอร์ด้วยขี่ช้างด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะน้องช้างหลายเชือกเลยนะคะ จะไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้พายทองคำนะคะอันนั้นแม่บี้นะคะไปแล้ว นี่พี่ฟุกนะคะ อันนี้พายทองคำ อันนี้สีดอมีโชคนะคะ ดูนะคะ ค่ะน้องช้างก็ เริ่มทยอยลงน้ำแล้วนะคะ น้องช้างจะเล่นน้ำนะคะวันนี้ ประมาณ20เชือกได้ค่ะ น้องช้างวันนี้ อ้าว ไม่ลงนะคะ ไปไหนต่อไม่แน่ใจนะคะนะเดินไปแล้ว หรือว่าหาที่ลงยังไม่ได้นะคะ
มาไลฟ์สด เอามือถือลงก่อนแม่บ้านอยู่ แค่เดินบนของความกว้างใช่ไหม เก่งเจาะเลยผมกว้างได้อยู่แล้ว100 200
วันนี้จะมีช่างภาพมาถ่ายภาพนะคะ น้องช้างเล่นน้ำนะคะ
สวยมากเลยลูกโค้งเนี่ยตกของช้างเนี่ย ใช่ใช่แต่ตอนป้าให้ช้างเขาเดินเป็นกลุ่มๆหน่อยนะตอนนี้มันกระจายเยอะไป เออ
นะคะ
แล้วเสร็จแล้วเอาลง
ภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ สงสัยจะไปลงทางด้านโน้นนะคะ
เออ เนี่ยปาร์คแล้วเสร็จแล้วเอาลงไปข้างล่างอ่ะให้เขาเล่นน้ำมั่ง ถูก
เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย
เออมันไม่เอาโดรนมาบินเนี่ย อะไรนะ อ้าวซื้อโดรนมาแล้วเหรอ จะไปซื้อแล้วทำไมไม่เอามาบิน โอ้ย เอามาบินเนี่ย ไปบินก็ไปนี่เลย ไปเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวถ่ายเอง
ช้างงาประมาณ 3-4 เชือกนะคะ เดินออกนำหน้าก่อนนะคะ
สวยมากเลย
ช้างพาย ดูนะคะ เดินตั้งแต่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะยังไม่หมดเลยนะคะยังไม่หมดเลย
เอาเลย เดิน
นะคะน้องช้างจะ
ไอเดินลงมาเลยน่ะเดินลงมาหาป้ากันน่ะ
เดินเรียงแถวกันก่อนนะคะ
เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนะป้าฟังพี่ก่อนนะฮัลโหล แล้วก็
แล้วก็จะเดินลงมาน้ำนะคะ
ให้เขาเดินลงมาตรงเนินน่ะข้างล่างอ่ะแล้วก็เล่นน้ำข้างล่างอยู่ข้างบนมั่งอยู่ในน้ำมั่งอะไรอย่างเงี้ยเออให้อยู่กันเป็นกระจายกระจายกันโอเคมาเลยครับมาเลยครับ
จะเริ่มทยอยลงน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะจะมีช่างภาพถ่ายภาพอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นหมอนัดนะคะแล้วก็ช่างภาพนะคะอีกคนหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มลงน้ำแล้วค่ะ เสียงน้องตะวันเราร้องมาถึงนี่เลยนะคะไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ พ่อบีก็ ไปรับแม่ดอกเอื้องมาบ้านนะคะส่วนพ่อนงก็ พาพี่น้ำทิพย์มาเล่นน้ำมาถ่าย รูปกับช่างภาพอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าภาพสั่นยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะให้ช้างบางเชือกก็ลงเล่นน้ำนะคะ บางเชือกก็อยู่ข้างบนนะคะเขาให้ทำแบบนี้นะคะ ช่างภาพให้ทำแบบนี้ ภาพจะได้ออกมาสวยงามค่ะ
เล่นน้ำอิสระเขาเลย หันหน้าออกมา
นี่นะคะ เริ่มลงน้ำกันแล้วนะคะ โอ้โห น้องช้างสนุกใหญ่เลยค่ะ ช้างบางเชือกนะคะ ชอบน้ำมากเลยค่ะ ไม่ต้องพูดถึงไหนไกลนะคะน้องน้ำค้างกับน้องน้ำทิพย์ของเรานะคะชอบเล่นน้ำ ถ้าภาพสั่นหรือเบลอยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่แอนซูมนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสระการบินนะคะเนี่ย โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ
เดินกลับไปทางนี้ เดินขึ้นเนี่ย กลับไปทางเดิมขึ้นไปเลย เดินจากน้ำขึ้นไปเลย
โอ้โห ใครร้องใครร้องช้างเชือกไหนร้องนะคะเนี่ย ช้างบางเชือกยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะคะ ดูนะคะ ดูเหมือนเขาสนุกมากเลยค่ะ โอ้โห ช้างเชือกไหนร้องเอ่ย สงสัยเล่นแรงนะคะเล่นน้ำแรง เสียงเหมือนแม่ดอกเอื้องเราเลยนะคะ แต่แม่ดอกเอื้องเราไม่ได้มานะคะเสียงเหมือนเลย ช้างลอยน้ำมานี่เหรอ ไม่ได้ลอยนะคะเล่นอยู่ตรงนู้นแม่แอนนึกว่าลอยมาฝั่งนี้นะคะ ช้างบางเชือกก็จะมานะคะ ช้างคายอีกเชือกหนึ่งนะคะเพิ่งมาเมื่อกี้นะคะเนี่ย นะคะ กำลังมานะคะช้างเชือกเนี่ย ตอนนี้น้องช้างก็อาบน้ำเสร็จกันแล้วนะคะขึ้นแล้วนะคะ เขาจะให้ทำอะไรต่อนะคะเดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีนะคะ
เนี่ยเดินไปเลยไม่ต้องกลับทางเดิมลูก เออเนี่ยเดิน ไม่ใช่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 เดินขึ้นเลยเดินขึ้นเลยเนี่ยเดินเลาะน้ำเนี่ยเดินเลาะน้ำขึ้นไปเลยนี่ไง เดินลงน้ำอ่ะเดินลงน้ำแล้วขึ้นไปอ่ะ ตรงหมวกแดงอ่ะเดินเดินขึ้นไปเลย แต่ให้เดินในน้ำนะอย่าเดินบนบก
นี่นะคะน้องช้างก็ จะเดิน ขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ ต่อแถวเรียงระเบียบกันอย่างสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นะคะบางเชือกก็เป่าน้ำใส่กันเล่นอยู่นะคะยังอยากจะเล่นอยู่นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะเชือกแรกนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย นานๆจะได้เจอแบบนี้ทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ